ตอนเย็นๆวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามมื้อนี้วันเสาร์ครับมื้อนี้นิรันดร์ใจตรงมาเยี่ยม มาจากภารกิจไป เอาบักม่วงไปปลูกอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายต้นละพันหมื่นต้นละหมื่นสามสองต้นสองหมื่นหก มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสใส่งานเอาเอา เอา
อย่างนี้มัน
เอาเลย
น่าจะโตเร็วกว่าครับอาจารย์
เออ ตัวเร็วกว่าเอาเลย เป็นการเสียบยอดน้ำนี่ต้นสะเดาต้นสะเดาที่เกิดขึ้นจาก เมล็ดที่นกกินเมล็ดมันร่วงหล่นลงมาแล้วก็ มันนี่สิเอาสะเดาดำนี่สะเดาดำสะเดาดำเอาสะเดาดำเนี่ยนี่ยอดพันธุ์สะเดาดำมาเสียบ ให้มือนี่ให้นิรันดร์ฝากผลงานไว้ที่ได้บอกว่านี่ละนิรันดร์ใจตรงมาสั่งผลงานไว้ ดอกก็สิเป็นดอกดำ
กินแซ่บบ่ครับ
เออกินแซ่บผัวกินแซ่บฮอดเมียแต่ว่ากินแล้วใจบ่ดำ ได้สองเลน เอาเลย จะเอาส่วนยอดก็ได้จะเอาข้อข้างล่างก็ได้ขอให้มันมีตาหมดทีนี้จะพันด้วยพาราฟิน อันนี้เป็นฟิล์มพันอาหารเท่านี้ละธรรมดานี่ละ
ครับ
เออ
เรามาตัดใช้เอา
เอามาตัดใส่เอา บ่ป้องกัน บ่ตรงนี้บ่ให้มันเกิดระเหยของน้ำ
ถ้ามือใหม่ก็ใช้พาฟิล์มก็ดีนะครับ
อืม ติดแน่นอน
ครับ
ถ้าบ่ติด
แต่อายเสียบใหม่
เออ <laughs> มาตรฐาน
แรกๆไม่ติดหรอกครับ
ต้องฝึกสักนะมันฝึกง่ายๆหนึ่งได้บักม่วงก็ได้ได้เสียบักม่วงบักม่วงบักเขียบน้อยนาได้หมดนั่นล่ะตะกุนมะ ขนุนก็ได้ อันนี้เราจะเอาไว้ตาหนึ่ง เหลือเขาไว้ตาหนึ่งไม่ต้องไปกรีดยากนะ
ไม่ต้องกรีดเลยครับเขาแตกเอง
เออเดี๋ยวมันแตกของมันเอง
มันเล็กไม่รู้ไปไหนเทป
เออมันมันเสียอยู่แล้วนั่นล่ะ
หายไปแล้ว
อืมจักเสียไสเฮ็ดอยู่ผู้เดียวล่ะหาอยู่ผู้เดียวล่ะ ตัวนี้เอาสองยอดพ่อ
ครับ
มั่นใจฝีมือล้วนๆ เอาผู้ใดสนใจ ที่ที่ต้องการที่จะไปเรียนศึกษาวิชาความรู้จากนิรันดร์ใจตรงได้เลยอยู่ที่ สุพรรณบุรี อำเภออะไรนะ
สองพี่น้องครับ
สองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับหรือว่าสนใจอยากสิซื้อ อยากสิซื้อสั่งซื้อมะม่วงแฟนซี มีจำหน่าย เออบักม่วงแฟนซี สนใจสอบถามได้ที่รายละเอียดที่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่หกหกห้าเก้าสามสามหกครับ
อีกที
ศูนย์เก้าสี่หกหกห้าเก้าสามสามหกครับ
เหตุงานตามสั่งได้หมดอยากได้มะม่วงพันธุ์อะไรสั่งมาได้
ครับมีทุกสายพันธุ์ครับ
มีทุกสายพันธุ์
ไม่มีซื้อกิ่งสดมาติดให้ครับ
เออตอนนี้ได้ข่าวว่าเขานิยมมะม่วงพม่านะ
อ๋อครับผม
เป็นไงบ้างมะม่วงพม่ามันดีไง
มัน ของใหม่ครับอาจารย์
ฮะ ไม่ลักษณะลูกมันกินอร่อยไม่อร่อยยังไง
ตัวผมไม่ค่อยชอบทานมะม่วงครับผมก็ว่าสู้มะม่วงไทยไม่ได้ครับแต่มันสีสันมัน
อ๋อ สีมันสียังไงอ่ะ
เอ่อ สีเหลืองๆเนี่ยครับเหมือนเหมือนน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยครับ
อ๋อเอาเหรอ
ครับ
มะม่วงพม่านะ
ครับ
เออก็มีจำหน่ายขาย
แต่ว่ามันมันจะหอมกว่าครับ
จำหน่าย
มีจำหน่ายครับ
อ๋อ
มีทั้งต้นพันธุ์ทั้งเป็นต้นแฟนซีก็มีต้นเดียวยี่สิบสามสิบอย่างห้าสิบอย่างผมก็มีครับ
อืม เออแล้วแต่
ครับ
มั่นใจว่า
ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งยอดต้องติดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอน ติดแน่นอนไม่ติดยอดหนึ่งก็ติดยอดหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่ติด
ตัดเสียบใหม่ครับ
เออ
ไม่เสียหายครับไม่เป็นแผลเพราะว่าเราไม่ได้เสียบข้างครับ
เออ เออ
อันนี้ก็เอาใบนี้ก็เอาไว้ซะก่อน
อืม
นี่ครับเอาไว้ก่อน
ให้มันเลี้ยงต้นมัน
ครับ
ใช้เวลาประมาณกี่วันติดถึงจะรู้
เอ่อสิบวันครับสิบวันเนี่ยจะเริ่มแตกมาเนี่ย
สิบวัน เอาสิบวันรู้แล้ว
ครับ
ว่าหมูหรือจ่าเนาะ
ครับอาจจะเสร็จไวกว่าสิบวันอาจจะแตกเร็วกว่าครับ
อ่า ถ้าเดือนหนึ่งแล้วไม่ติดโทรไปที่เบอร์อะไรนะ
<laughs> ไม่ติดก็ตัดเสียบใหม่ครับ
เออไม่ติดก็ตัดเสียบใหม่ง่ายนิดเดียว ไม่ต้องยุ่งยาก เป็นวิชาความรู้ นะ นี่แหละวิชาความรู้แบ่งปันเอามาแบ่งปันกันครับ
เรียบร้อยครับ
ดึงได้เลยอ่า นี่นะ
ทีนี้ก็รดน้ำทุกวันปกติ
อ่า
ครับผมปุ๋ยใส่ไม่ได้ครับ
อ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย อ่าทีนี้อันนี้จะเอาไปขยายพันธุ์อยู่ที่
ไปเทียบที่บ้านที่บ้านมีสะเดาอยู่
ที่บ้านมีสะเดาอยู่
มีต้นไหมครับ
เออเอาพอแล้วโชว์สองต้นพอ
ครับผม
เออ เนื้อหนาเมล็ด
เก็บเก็บ
อันนี้เพชรปักช่อง
ผมว่าไม่ไม่ไม่ค่อยอร่อยครับพี่ปักช่อง
อืม เอ้ยไอ้น้อยหนาเกษตรนี่ไม่ใช่เพชรปักช่อง
น้อยหน่าเกษตร
อืม